กรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทำไมเขาไม่เซ็นนะครับ
กูจะไปรู้มันเหรอ มันงี่เง่าดิ เสร็จจะมาเกียร์ว่าง
โครงการกูเร่งด่วน ประชาชนเขารออยู่ ถ้ามึงไม่เซ็น มึงก็ต้องออกไปนอนรออยู่ที่บ้าน
พ่อเครียดเลยนักหนาไม่พ่อไม่บอกโลอ่ะ
พวกพี่ทำงานกับพ่อของยูโรด้วยเหรอคะ
ใช่ ปาพี่เนี่ยเป็นผู้ช่วยท่านรัฐมนตรี ส่วนพี่ก็เป็นผู้ช่วยปาอีกที
คุณชฎารัตน์ท่านฝากให้กำลังใจท่าน บอกให้หายไวๆ รีบออกไปทำงานให้ท่านรัฐมนตรี
นี่น้องยูโรลูกคุณมนตรีครับ และนี่เพื่อนเขาน้องเหนือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลูก พ่อจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนี่ ยินดีด้วยนะ
อามนตรีเขาเป็นไงบ้าง วันนี้จะไปเยี่ยมป่ะ
ผมจะไปทำอะไรกับใครที่ไหนอ่ะ ทำไมพ่อถึงรู้ อย่ามายุ่งกับโตอีกนะ
ความดีมันคือสีขาวไม่โดดเด่น อยากโตอยากไปไกลอาจต้องเป็นสีเทา เติบโตตามทางหัวใจหรือโตภายใต้เงาของใครก็เลือกเอา หัวใจของเราอยากเป็นสีอะไร แม้ยิ่งใหญ่แต่ไม่งดงามถ้าหากทำความดีหล่นหายศักดิ์ศรีมีค่าเท่ากับเม็ดทรายยอมพ่ายแพ้ให้ความมัวเมา หัวใจกลายเป็นสีเทาสุดท้ายก็เหลือเพียงความว่างเปล่าไม่เหลือใคร
ทำไมเงียบจัง
น้องเหนือ มีอะไรจะคุยกับพี่ ไปไปคุยกันได้กัน
ค่ะ
นั่งก่อน พี่เลยไม่ทันได้เตรียมอะไรไว้เลย เหนื่อยหิวไหมจ๊ะ ดื่มก่อน
เหนือไม่ดื่มค่ะ อยากรีบคุยแล้วก็รีบกลับ
แล้วเหนือนัดพี่มานี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มีค่ะ พี่กับพ่อพี่ ไปทำอะไรลุงมนตรีวันนั้นน่ะ
ทำอะไร
ลุงมนตรีเครียดจนชัก พอพี่กับพ่อของพี่ไปบังคับให้ลุงมนตรีทำเหมือนในข่าวใช่ไหม พวกพี่แม่ง โคตรชั่ว โคตรเลวเลย
เหนือ
อย่ามาจับ
เหนือ
บอกอย่ามาจับเฮ้ย
เหนือ ฟังพี่ก่อนสิ มันไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นเลย นั่นมัน fake news ชัดๆอ่ะ พ่อพี่กับพี่เนี่ยจะทำอะไรแบบนั้น คิดดูหน่อยสิ
หรอ งั้นเหนือจะพูดกับพี่เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าพี่กับพ่อพี่ทำร้ายลุงมนตรีแล้วก็ เหนือนี่แหละ จะเป็นคนหยุดพวกพี่เอง
เหนือ
นี่ พี่แบงค์ พี่แบงค์ร้องทำไมอ่ะ
พี่ว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
นี่พี่แบงค์ไม่ตลกนะ
เหนือ
นี่อย่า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 มาจับนี่พี่แบงค์นี่ไอ้
ชุดสวยนะคะ
พี่แบงค์พี่แบงค์
ชอบความเจ็บปวดเหรอ ฮะ
พี่แบงค์ไป
ฮะ เหนือ
นี่นี่ไอ้พี่แบงค์นี่ไปพี่แบงค์
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก ฮะ ปล่อยทำไม
ไป
พี่จะเล่าเรื่องให้ฟังไง
พี่แบงค์ไป
ฮะอยากรู้นะไม่ใช่เหรอ
นี่ ไปช่วยด้วยนี่พี่แบงค์นี่พี่แบงค์ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
เหนือ
พี่แบงค์
เกาลูก
ไป
เงียบ
ไป
เอ้า ยังไม่กลับอีกเหรอวะ ฮัลโหลสิงห์
เฮ้ยโตอยู่ไหนวะ
กูอยู่หน้าออฟฟิศอ่ะ ก็ เดี๋ยวกลับละ
เอ้า แล้วมึงเจอเหนือหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
ไปด้วย
เหนือ เหนือ
เสียงดังมึง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พูดดีๆไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
พี่แบงค์ เหนือขอร้องนะอย่าทำอะไรเหนือเลยนะคะอย่าทำเลยพี่แบงค์
พี่ไม่ทำ พี่จะเล่าเรื่องให้ฟังไง
ไม่เอาพี่แบงค์ไม่เอาพี่แบงค์
อยากฟังนะไม่ใช่เหรอ
ไม่เหนือขอร้องอ่ะช่วยด้วย
เหนือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยได้หรอ
ช่วยด้วย
เหนือ
ช่วยด้วย
โอ๊ย
ช่วยด้วย
เหนือ
เหนือ มึงทำผู้หญิงหนีได้ไงวะ
เอ้ย เหนือ ได้ ไอ้โต ไอ้โต
เหนือ เหนือ เดี๋ยวก่อนเหนือ เหนือ เดี๋ยวก่อน เหนือ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เหนือ อยู่เฉยนะ เฮ้ย
ไม่ต้องมายุ่งกับเหนือ พี่กับมันอ่ะ ก็พวกเดียวกันนั่นแหละ เห็นแก่ตัว เอาแต่ผลประโยชน์ให้ตัวเอง เคยนึกถึงคนอื่นเขาบ้างไหมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้อะพี่โต ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้อะ พี่โตคอยดูนะ ถ้าลุงมนตรีเป็นอะไรไป เหนือจะไม่มีวันให้อภัยพี่เลย แท็กซี่
เหนือ เดี๋ยวก่อน เหนือ เหนือ
ไปเลยค่ะ
เหนือ เหนือ ใช่ไหมครับ ผมว่าคนเรา ต่างหวังจะทำอะไรก็เพื่อหวังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับปู่
ขอถามหน่อย สิ่งที่เธอทำอยู่ตอนนี้ เธอเบื่อเธอเหนื่อยกับมันบ้างหรือเปล่า
ออกทำไม มีเหตุผลอะไร อายุราชการของเองยังเหลืออีกตั้งปีหนึ่งนะ เองกำลังจะได้ไปนั่งกระทรวงใหญ่ ผู้ใหญ่เขาสนับสนุน นี่พี่รู้มา พี่ไม่เห็นด้วย
คือ สุขภาพผมมันมันแย่จริงๆครับ มันน่าจะดีกว่าถ้าหลีกทางให้คนอื่นเขาขึ้นมาทำมันจะได้ไม่เสียงานราชการนะ อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ยูโรลูกชายผมมันก็ยังเรียนอยู่ ถ้าผมเป็นอะไรไปตอนนี้มันจะลำบากครับ
มนตรี พี่เติบโตมาในราชการนะ ได้ดิบได้ดีจนทุกวันนี้ พี่ก็อยากให้มนตรีเป็นอย่างพี่บ้าง อยู่ที่สูงสูง แน่นอนแหละ ลมมันจะต้องพัดแรง แต่เองก็ต้องโน้มตัวตามลม เหมือนต้นหญ้า อย่าทำตัวเป็นไม้ใหญ่โต้ลม ไม่งั้นเองจะหักโค่น ยังไงก็เห็นแก่ลูกเองนะมนตรี โลกใบเนี่ย เองคิดว่ามันสะอาดนักเหรอ เองแน่ใจเหรอว่ามันไม่เชื้อโรค มีสิ อย่าคิดว่าตัวเองสะอาดนักนะมนตรี ยังไงชีวิตเนี่ย ก็หนีความสกปรกไปไม่พ้น
ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้โต นี่กูคุยกับ เอ ไอ หรือไงวะฮะไม่มีเสียงตอบรับด้วยเนี่ย มีอะไร
สิงห์ กูไม่ไหวแล้ววะ
ไม่ไหว มึงหมายความว่าไงวะ
กูรับตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ฮะ เฮ้ยไอ้ ไอ้โต อะไร
พ่อ โตขอคุยด้วยหน่อย
อ่า เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องพี่แบงค์ เสี่ยฮง อามนตรี แล้วก็เรื่องของพ่อ
ใช่ พ่ออยากจะให้แกมาเห็นจริงๆว่าโลกของธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไง พ่อถึงได้ฝากแกกับเสี่ยฮงกับแบงค์แกจะได้เข้าใจไงล่ะ
โตว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ยังไง
มัน มันคือการเล่นสกปรกนะพ่อมันไม่ใช่ธุรกิจเลย นี่คือถ้ามันไม่มีเส้นสาย ก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะอ่ะ
ไอ้ที่แกอยู่ดีกินดีพ่อมีทุกวันเนี้ย ก็เพราะมัน เส้นสายกับใต้โต๊ะเนี่ย แกจะปฏิเสธมันไม่ได้เลยนะโต พ่อถึงได้อยากให้แกออกไปดูซิว่าเขาทำกันยังไงคนที่ชนะ พ่อไม่อยากให้แกคิดแบบแม่แกเลยนะ ตอนนั้นแม่แกไม่เข้าใจพ่อเหมือนแก แล้วเป็นไง พ่อมีทุกอย่างเนี่ยได้ยังไง โลกเนี่ย มีคนอยู่สองพวกนะโต พวกที่แพ้กับพวกที่ชนะ โตอยากเป็นพวกไหน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โต นี่อาเองนะ
อา อามนตรีเหรอครับ
ใช่โต ออกมาเจอกับอาที่กระทรวงหน่อยสิ
เอ่อ ได้ครับอา ฮัลโหลสิงห์
ไอ้โต อามนตรีอ่ะยอมเซ็นแล้วนะเว้ย
จริงดิ
จริงดิ mission ของมึงกับกูอ่ะ complete แล้วนะเว้ยพวกเราถึงฝั่งฝันแล้วว่ะ เออ โอเค
สวัสดีค่ะ มาติดต่ออะไรคะ
อ๋อผมมาพบท่านมนตรีนะครับ
ท่านอธิบดีไม่อยู่นะคะ
อ้าว ท่านไปไหนล่ะครับ พอดีผมนัดท่านไว้ครับ
อันนี้ใช่คุณโตหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ท่านฝากของมาให้ค่ะ ท่านฝากมาบอกว่าขอบคุณมาก
โลกใบเนี่ย เอ็งคิดว่ามันสะอาดนักเหรอ ยังไงชีวิตเนี่ย ก็หนีความสกปรกไปไม่พ้น